เนี่ยทุกคนระหว่างทางที่เรา ไปข้างล่างหรือทาง ทางลงไปไม่ต้านก็จะประมาณนี้นะครับนี่เราก็มาชมบรรยากาศให้ทุกคนดูเฉยๆนะครับ ดีมากนะครับ
อากาศร้อนมากเลย
สวัสดีครับทุกคนก็วันนี้ตอนนี้นะครับ มาเจอกับช่อง APICHAT Channel นะครับทุกคนก็ตอนนี้นะครับ เราจะมาชมบรรยากาศระหว่างดอยแม่อุสุนะครับ ระหว่างทางดอยแม่อุสุนะครับทุกคนเดี๋ยวเรามาชมกันดูนะครับดูว่า ตอนนี้พระอาทิตย์ตกดีนะครับ ทุกคนก็น่าจะประมาณนี้นะครับเนี่ยทุกคนระหว่างทางที่เรา ไปข้างล่างหรือทาง ทางลงไปไม่ต้านก็จะประมาณนี้นะครับนี่เราก็มาชมบรรยากาศให้ทุกคนดูเฉยๆนะครับ ดีมากนะครับ
อากาศร้อนมากเลย เอาเลยเนี่ยถ้ากินได้แล้วกัน
ว่าโอ้บรรยากาศก็จะประมาณนี้
ประมาณนี้เดี๋ยวจะเล่นได้กัน ประมาณห้าเปอร์เซ็นต์ ประมาณห้าสิบเปอร์เซ็นต์
คือแบบสวยมากนะครับดอยแม่อุสุนะครับดอยแม่อุสุถ้าใครอ่ะมันก็มาได้นะครับช่วงนี้แบบบรรยากาศดีจริงๆนะครับ
ดีมากๆเลย
เนี่ยทุกคน ทางระหว่างไปแม่ต้าก็จะประมาณนี้นะครับ เขาเรียกว่าดอยแม่อุสุนะครับโอ้โหครับ
คืนคืนนี้จะไปท่าเมลโซเนี่ย
จะไปถ้ำแม่อุสุทุกคนไม่รู้ว่าเราจะไปถึงไหมนะครับคือแบบตอนนี้ ประมาณอ่าว่าล็อกปี
ไปที่สำนักงานอ่ะ